ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะ เดือนสิงหา อ่า เช้ามืดเลย วันนี้ผมมาที่ นะครับวันนี้ผมมาที่ตลาดมิกบางใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะ ได้ซื้อพระอะไรบ้าง ครับ
อันนี้เอาสี่บาท มีเศษป่ะ
มีปะล่ะ มีปะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่โอนทอนให้ ให้ผมโอนทอนหรือพี่จะโอนให้ผม
ผมโอนให้พี่กันแหละ โอเคครับ โอเค
อันนั้นสามพันห้าครับ
นี่ครับ สี่แปด สมเด็จหลวงปู่ศรีปีหนึ่งแปดนะครับ โอเค อันนี้ เป็นเท่าไหร่อ่ะพี่ สาม สี่สิบสี่เนาะ เออสี่สี่โอเคโอเคครับ
ครับอ่าผมก็ได้มาที่พรีเซนเตอร์ครับ เหมือนมาซ้ำงานประกวดวันอาทิตย์ครับ ที่ตลาดพรีเซนเตอร์เขามีงานประกวดพอดี เมื่อเช้าผมก็ไปมิกนะ แล้วผมก็ พักหนึ่งประมาณไม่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 ถึงแปดโมงเช้าว่าผมออกจากมิกแล้วผมก็ มาที่ตลาดพรีเซนเตอร์อีก ก็พอได้ซื้อนะ เพราะว่าเหมือนกับ คนไม่ค่อยเยอะแล้ว นะครับผมก็พอได้ซื้ออยู่ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะรีวิวแบบสดๆในในในรถเลยว่าได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่อ แต่ถ้าเกิดไปเดี๋ยวก็ อ่า อาจจะได้ซื้อต่อ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวจะรีวิวในรถเลยแบบสดๆเลยว่าได้อะไรบ้างครับผม โอเคครับ มาดูกันว่าผมได้อะไร เล่นพระเพจนี้ อันนี้มาขายนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่น้องผู้สูงอายุทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ บิ๊กซีนวนครใจนะครับผมนะ
ขายรังสิต
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะกันยายนสองพันห้าร้อย
โอเค ครับก็มาถึงที่ สนามพระเครื่องนะบิ๊กซีนวนคร ก็มาถึงแล้วแล้วก็ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยว ไอ้นี่เลยเอาแบบสดๆเลยไม่ต้องกลับบ้านครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดเดี๋ยวจะ ไอ้นี่เลย เรียกรีวิวรีวิวสดๆเลยในรถเนี่ยนะถึงรถละ ครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับผมว่าได้อะไรบ้างนะอ่า โอเคถึงรถแล้วนะครับ เดี๋ยว ไลฟ์ เขาเรียกว่ารีวิวไม่ได้ไลฟ์ <laughs> จะติดไลฟ์สดรีวิวสดๆเลยนะว่าวันนี้ผมได้อะไรมั่งนะเนี่ยวันนี้เดินซื้อนะ อ่า ตามคลิปซื้อมั่งขายมั่งอะไรมั่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมั่งนะ ไม่แน่ใจว่าเก็บได้เท่าไหร่มากได้หลวงพ่อรวยหลวงปู่ศรีละทางผมนะ นี่ ก็ ขายไปมั่งซื้อมั่งขายมั่งนะครับผม นี่ ได้ สมเด็จเลี่ยมเงินนะสมเด็จหนึ่งแปดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคอ่า เหรียญชนะจนหลวงพ่อรวย ก็อ่าอันนี้เหรียญหน้ายักษ์หลวงพ่อรวยนะ เดี๋ยวไว้รีวิวชนะจน สองแล้วก็นี่ เต่าหลวงปู่หลิว รุ่นสุขใจนะ สภาพเดิมเลี่ยมเดิมๆเลย นะ เดิม ก็หลวงพ่อรวยนะ รูปหล่อ นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เอาซื้อ ซื้อมาบ้างนะแล้วก็ขายบ้างนะ โอเคครับผลงานวันนี้ก็ได้มาประมาณนี้ หลักๆนะ โอเคครับ ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม